ครับสวัสดีครับผมบัติเนอสรี่ซาวด์นะครับวันนี้ผมจะมาเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ให้มากดติดตามช่อง YouTube Nursery Sound แล้วก็เพจของ Nursery Sound นะครับเพจก็ภาษาไทยนะครับพิมพ์คำว่า Nursery Sound นะครับในช่องของเราเนี่ย เราจะมีเป็น เรื่องการกิน การทำอาหารการเที่ยวการวิเคราะห์หวยการวิเคราะห์บอลแล้วก็เพลง นะครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยสี่อย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมถนัดมากๆเลยนะครับคือ คือไม่ได้คุยนะครับคือ ให้หวยนี่ก็แม่นมากวิเคราะห์บอลนี่แบบโอ้โหเข้าทุกตัว นะครับอยากถ้าไม่เชื่อนะครับลองมากดติดตามดูที่ช่อง YouTube Nursery Sound
Okay.
เราก็จะมีสี่หัวข้อเลยนะครับสมบัติผลัดกันชิมจะเป็นเรื่องที่ผมถนัดมากเกี่ยวกับการทำอาหารคือฝีมือการทำอาหารของผมเนี่ยคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยผมไม่เป็นรองใครเลยนะครับ คือ คือทำมาถ้ากินไม่หมดก็ถุยทิ้งก็แค่นั้นเองนะครับแต่เราทำอ่ะพยายามออกมาให้หน้าตาดีไปก่อน เรื่องรสชาตินี่ก็แล้วแต่ปากคนนะครับแต่ฝีมือการทำเนี่ยผมว่าผมก็พอตัวอยู่นะครับ แล้วก็ สมบัติผลัดกันแทงอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิเคราะห์บอลนะครับซึ่งผมนี่เซียนมากเรื่องฟุตบอลเนี่ยคือให้ตัวไหนเข้าตัวนั้นแล้วหวยอย่างนะครับ เดือนนึงมีสองครั้งคือผม จะวิเคราะห์แค่หวยรัฐบาลอย่างเดียวนะครับ เดือนละสองครั้งนะครับพวกหวยฮานอยหวยลาวนี่แบบ มันยิบย่อยไปผมไม่เอานะครับ
Okay.
เราก็จะมาไว้ในรายการของเราในช่องของ YouTube Nursery Sound แล้วก็จะมีสมบัติผลัดกันเที่ยวก็จะเป็นเกี่ยวกับเวลาไปเที่ยวที่ไหนเจอเมนูแปลกๆเจอสถานที่เออมันน่าสนใจผมก็จะเอามาลงไว้เป็นสมบัติผลัดกันเที่ยว แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือสมบัติผลัดกันฟังนี่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องเพลงอะไรต่างๆแล้วก็จะมีเพลงเพลงใหม่ของ Nursery Sound ซึ่งจะพยายามทำให้ออกมาเดือนละหนึ่งเพลง ให้มันออกมาอยู่ในช่องของ Nursery Sound เนี่ยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนคงจะคิดถึงบรรยากาศของการทำเพลงอัลบั้มคราวนี้ ก็เลยมีไอเดียว่าเราอยากจะทำเดือนละเพลงสิบเดือนก็คือสิบเพลงครบหนึ่งอัลบั้มพอดีใครอยากฟังเพลงอัลบั้มใหม่ Nursery Sound ก็เข้ามากดติดตามที่ช่อง YouTube ของ Nursery Sound ได้เลยนะครับเราจะปล่อยมา เดือนละหนึ่งเพลงเพลงใหม่ของ Nursery Sound แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งสมัยก่อนเนี่ย เราจะ ฟังเพลงจากเทปซึ่งผมก็มีเทปคาสเซ็ตเนี่ยเยอะมากนะครับ ไอ้ทุกม้วนเนี่ยคือผมฟังมาหมดแล้วนะครับชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็แล้วแต่แต่คราวเนี้ยเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนคือยังจะไม่รู้ว่าเฮ้ย เทปคาสเซ็ตมันคืออะไร ทำไมเมื่อสมัยก่อนเอ้ยคนเราอ่ะจะเก็บตังค์เนี่ยไปซื้อเทปคาสเซ็ตแต่ละม้วนเนี่ยมัน มันเราเรายังไม่ได้ทำงานทำการยังเป็นนักศึกษายังเป็นนักเรียนกันอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเทปม้วนละร้อยกว่าบาทเก้าสิบเก้าบาทแปดสิบบาทเนี่ยมันค่อนข้างสูงสำหรับเราที่เป็นนักเรียนนักศึกษาในสมัยนั้นคราวนี้จะซื้อกันแต่ละม้วนเนี่ยเราต้องคิดแล้วคิดอีกอ่ะยกตัวอย่างสมมุติว่าผมหยิบมาหนึ่งม้วนอ่ะ อ่ะหยิบมาอ่ะกลายเป็นธเนศวรากุณนุเคราะห์นะครับอ่ะคนบ้านเดียวกับผมเอง นะครับพี่เอกนะครับออกมาชุดแดนศิวิไลชุดนี้นะครับ ไปทำ master และบันทึกเสียงกันที่ต่างประเทศ นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประเทศอังกฤษนะ ผมจะมาเล่าให้ฟังยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างว่าทำไมผมถึงเก็บเงินค่าขนมไปซื้อเทปชุดนี้ นะครับอะไรลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสมบัติผลัดกันฟังแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง คือผมเป็นนักแต่งเพลงเวลาจะทำรายการอาหารเนี่ย จะทำราย ตอนที่ทำรายการอาหารผมก็จะเป็นมีเพลงประจำเมนูอาหารแต่คราวนี้เรามาทำรายการ ช่อง YouTube Nursery Sound ผมก็จะมีเพลงประจำรายการผม ชื่อเพลงว่าเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังเป็น demo guide นะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟัง
ชีวิตของเราเว้ยเฮ้ย กินให้อร่อยเว้ยเฮ้ย เที่ยวให้สนุกเว้ยเฮ้ย รีบตื่นตำไก่ขัน ตะวันเริ่มแยงตาแสงจากขอบฟ้าสีฟ้าฟ้าอมส้มก้อนเมฆสีขาวสีเทาเทาบางอารมณ์มีสุขมีตรมเป็นคนต้องคนให้เข้ากัน ชีวิตของเราเว้ยเฮ้ย เป็นคนต้องคนเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ย เพราะโลกยังเวียนวนแดดฝนยังโปรยปลอยเหงื่อตกไข่ย้อยนั่งห้อยขาแช่คลองผ่านเช้าจบเย็นเรไรร้องแสงจันทร์ส่องตะวันเข้านอนเมื่อหัวถึงหมอนขอฝันดี ชีวิตของเราเว้ยเฮ้ย เป็นคนต้องคนเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ย ถ้าเหนื่อยก็พักทำเท่าที่แรงแล้วพอมีถ้า รู้จักพอดีชีวิตเราก็ดีพอไข่ดาวราดข้าวกะเพราตบขนมต่ออยากเที่ยวอย่ารีบรอเพราะลมให้ใจไม่แน่นอน ชีวิตของเราเว้ยเฮ้ย ชีวิตไม่แน่นอนเว้ยเฮ้ย กินให้อร่อยเว้ยเฮ้ย เที่ยวให้สนุกเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ย ยามรวยเพื่อนก็เฮ ยามเซเพื่อนก็เท เยเอเอ ถ้าเหนื่อยก็พักทำเท่าที่แรงเราพอมีถ้ารู้จักพอดีชีวิตเราก็ดีพอไข่ดาวราดข้าวกะเพราตบขนมต่ออยากเที่ยวอย่ารีบรอเพราะลมให้ใจไม่แน่นอน ชีวิตของเราเว้ยเฮ้ย ชีวิตไม่แน่นอนเว้ยเฮ้ย กินให้อร่อยเว้ยเฮ้ย เที่ยวให้สนุกเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ย
ครับฝากกดติดตามช่อง YouTube Nursery Sound แล้วก็เพจของ Nursery Sound กับรายการ Nursery Sound เว้ยเฮ้ย